เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ที่อุทัยธานีก็คึกคัก โดยเฉพาะที่อุโมงค์น้ำพุซึ่งจัดเป็นครั้งแรก มีประชาชนมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานี บรรยากาศตั้งแต่ช่วงสายวันนี้เป็นต้นมา ในตลอดทั้งวัน มีประชาชน เยาวชนจากทั่วทุกพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานี ต่างพากันออกไปเล่นน้ำสงกรานต์เพื่อความสนุกสนานและคลายความร้อนตามสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะจุดอุโมงค์น้ำพุความยาว สามสิบ เมตร ซึ่งจัดเป็นครั้งแรกในจังหวัดอุทัยธานี โดยทางเทศบาลเมืองอุทัยธานีติดตั้งไว้ให้ประชาชนได้เล่นน้ำคลายร้อน ที่บริเวณลานสุพรรณิกา หน้าศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี ริมแม่น้ำสแกกรัง เพื่อให้น้ำที่ตกจากอุโมงค์น้ำพุไหลตกคืนกลับสู่แม่น้ำสแกกรังอีกครั้ง สนองนโยบายในการเล่นน้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่า ตลอดจนได้จัดเป็นโซนนิ่งเล่นน้ำสงกรานต์วิถีไทย ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ โดยห้ามนำสุรามาจำหน่ายอย่างเด็ดขาด บรรยากาศนั้นมีประชาชนและเยาวชนมาเล่นน้ำพุคลายร้อนอย่างคึกคัก ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวค่ะ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่อสนอกเครื่องแบบ มารักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันการทะเลาะวิวาทของกลุ่มเยาวชนที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ในครั้งนี้ค่ะ